อืม
บางคนถึงขนาดนั่งคุกเข่าไม่ค่อยสะดวกนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบไม่ค่อย เนี่ยมันจะสึงพวกเนี้ยพอขูดพวกเนี้ยมันจะ มันจะโยงไปถึง ศีรษะอะไรเราด้วย
อืม
แต่ถ้าเข็มหน้าเนี่ยเราฝังไปเลยครับมีจะฝังเกินสามสิบเข็มก็ได้ฝังไปเถอะ ง่ายๆฝังไปเลยฝังแล้วย้ายไปย้ายมาก็ได้ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันยังมีแห้งเหี่ยวตึง ด่างดำ
อืม
ฝังไปเยอะๆเดี๋ยวมันก็ใสขึ้นเอง
อืม
เพราะว่าเป็นกระตุ้นให้เลือดลมหมุนเวียน
ต้น อื
ให้ชี่เนาะ
มอืมอืม
เข็มมันคือชี่ทำให้ชี่มันวิ่ง
อืม
ตรงที่มัน เหี่ยวแห้งหมองคล้ำคือชี่มันเดินไม่สะดวก
อืม ฝังเลย
ฝังเลย มันจะมันจะขึ้นถึงหัวนะ ขูด ขูดทำไปเล่นๆไปเนาะ ขูดเล่นๆอย่างเงี้ยนะมันขึ้นถึงหัวแล้วเราก็
ไอ้อันนี้ก็ใช้วิธีขูดถ้าคนไทยมันก็เป็นอะไรนะเนี่ยเหมือนนวดกระสายนวดกดไอเนี้ย
นวดกระใสใช่
เออ
นวดกระใส นวดกระใสมัน อันนี้เราแค่ปรับสมดุลเราไม่ถึงขนาดแก้กระใสเขาแต่มันถ้าทำบ่อยๆมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าเลือดลมก็เลือดลมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆก้นย้อยก็เอาหมดนี่ก้นย้อย
อืม อืมอืม อืม
อืม
ทำให้คนก็นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิ อะไรเงี้ยนั่งคุกเข่าได้ดีขึ้น เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ
อืม
แล้วก็แถมขอบขอบนี้หน่อยนึง
อืม
เบ้าสะโพกนิดนึง ก็คือเป็นเรื่องของเบ้าสะโพก หรือจะแถมถึงกระเบนเนี่ยด้วยก็ได้กระเบนเนี่ยที่สำคัญที่คือสำคัญต่อขาทั้งหมด
อืม
อ่ะที่เราลองขยับดูใหม่ อ่างอเหยียด นะจะงอท่านี้ก็ได้
อืม
นะหรือจะ แบะออกก็ได้ อ่าเราจะรู้สึกว่ามันโล่งแล้วลองยกขาดูก็ได้
อืมอืม ใช่ อืมอืม
เรารู้สึกว่าหัวเราจะเริ่มโล่งขึ้น
อืม อืมก็เส้นมันยืดขึ้น
อ่าเนี่ย ทำง่ายๆแค่นี้ข้างหนึ่งแค่ไม่กี่นาที
อืม
<laughs> มันง่ายๆนะมันเป็นอะไรที่ง่ายๆเพราะผมวันนั้นผมไป มันเกิดปฏิภาณเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เราปกติเราไม่ไอ้นี่ออกนะเวลาขูด
อ่าอันนี้จริงๆเราต้องการจริงๆเราต้องการแผลมาถึงท้องน้อยเขาด้วยซ้ำถ้ากางเกงไม่ไม่ไม่ติดขัดนี้นะผมจะลากถึงท้องน้อยเลย
อ๋อ ไม่ใช่พอเห็นปกติเห็นมันกัวซามันจะ
ตรงนี้ตรงนี้มันคือระบบน้ำเหลือง ใช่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 
ออกเส้นออกที่หมด
แต่นี่เราเน้นกระตุ้น ระบบเพศระบบขับถ่ายระบบน้ำเหลืองขาหนีบอะไรพวกนี้
อืม อืม
ผมจะเน้นถ้าถ้าถ้าไม่เคไม่มีขอบเนี่ยผมก็ลากยาวถึงนี่เลย
อืม
ใช่ไหมมันจะได้โกยท้องไปในตัว
อืม
ได้แถมแบบแถมอะไรหลายอย่าง
ครับ
เนี่ยก็ไม่ไม่ได้ทำไม่ต้องใช้ความรุนแรงอะไรมากไม่ได้ใช้ แล้วส่วนใหญ่พอผมทำนี้ลูกค้าจะชอบเพราะว่าเขารู้สึกว่าขาเขาโล่งเข่าเขาโล่ง
อืม
บางคนงอเข่าไม่ค่อยได้ก็งอได้
อืม
อ่ามันก็แปลกนะ เข้าไปถึงโบสถ์ตอนนั้นไปกับพระธุดงค์เมื่อเดือนกว่าเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมั้ง เข้าไปถึงโบสถ์คริสต์ก็นวดในโบสถ์คริสต์เข้าไปถึงมัสยิดก็นวดในมัสยิด
อืม
อืมอืม อ่าจริงๆเรื่องรักษาคนมันก็มีเป็นกันทั้งนั้น
อ่า
ไม่มีใครไม่เป็น เป็นมากเป็นน้อย
อืม
เนี่ยปกติใช้ไม้เกาหลังมันก็จะใช้สองมือจับไม้มันก็คล่อง แต่ไม้เกาหลังมีด้ามมันนะ
ไม้เกาหลัง
อ่าผมพวกผมจะออกแบบกันไว้ ก็ใช้ใช้สะดวกดี คล้ายๆจอบ
อ๋อ
เอาที่นี่มีกัวซาไหม
มีครับทำเป็นจริงๆ
อืม
จะทำตัวซาวน่าครับ
อ๋อ
แต่ว่าตัวเนื่องจากว่าจริงๆเขาเราเป็นเป็นสปาพอเป็นสปาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องการผ่อนคลายแต่ไม่ใช่เรื่องการรักษา
อืม อืม
ดังนั้นอะไรที่ออกไปทางรักษาเนี่ยเราจะทำไม่ได้
อืม
จริงๆถามว่ากัวซาได้ไหมในหลักการจริงคือไม่ได้
อืม
เพราะเขาจะไม่ให้ทำมันจะเป็น
ไม่ท
เป็นเรื่องการรักษา
มันเป็นผ่อนคลาย
เมื่อก่อนเราก็มีฝังเข็มหน้าที่ที่หมอเขาอยู่อะ
อ่า
แต่หลังเราก็ต้องเลิกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคลินิกแล้ว
ำเขาก็ไม่ทำนะ
เขาไม่ให้ทำครับ
อะไรที่เกี่ยวกับการรักษาไม่ได้
ไม่ได้
คือเขามองว่าเป็นการรักษาจริงๆเราเรา
เช่นการนวดการนวดก็คือนวดเพื่อสุขภาพ
นวดนวดก็คือนวดเพื่อผ่อนคลายที่จะบอกให้ฉันนวดรักษานู่นนี่แก้อาการจริงๆเนี่ยไม่ได้ แต่ถามว่าเอาจริงๆมันมันก็ก้ำกึ่งอะถามว่า อย่างเงี้ยท่านก็มีอาการปวดเมื่อยเออบอกว่าจะมาทำเพื่อผ่อนคลายจริงๆมันก็คนมันก็มีอาการทั้งนั้นนั่นแหละฮะ
ใช่ใช่ อืม
หรืออย่างมานวดจริงๆเนี่ยอย่างเราเราก็จะมีเน้นให้คนไหนคอบ่าไหล่ตึงเขาก็ เราก็เน้นให้ตรงนั้น
อืม
คือจะบอกว่ามันมัน
มันมันก็ต้องช่วยกัน
อ่าเพราะว่าสมัคร
อ่าลองลองขยับดูได้เลย
ครับ
สังเกตเข่าเข่าจะโล่งเลย
อืม
<laughs> แล้วหัวก็จะโล่งขึ้นเพราะเส้นเส้นพวกนี้มันจะโยงถึงหัวเรา
จะกว้างขึ้น อืม
เขาเรียกว่าเส้นเหลินไหม้ตู่ไหม้เนาะมันก็วิ่งขึ้นแม้กระทั่งเส้นขาด้านหลังก็คือเส้นกระเพาะปัสสาวะ
แล้วแล้วฝังหน้านี่ใช้เวลานานไหมฮะนะครับ
ฝั่งหน้าไม่นาน ฝั่งหน้านี่ก็ได้ ล้างมือ ฝั่งหน้า
อยากลองดูนิดหนึ่ง <laughs> ผมผมว่าคนชอบลอง